เบิดหวังอย่างพา ลา น้ำตา ย้อย ยานรัฐบาลเพลอยลอยข้าวโพดมันอ่อยราคาน้อยไปตกตาม บนนายกผู้นำ ให้ซอยเหลือพี่น้องสนใจบางเรื่องราคา ส่วนงานแต่งเด้อน้องลาอย่างอ้อยได้ราคา ปีหน้าสิมา แต่ แต่ปีนี้ปุ๋ยยาน้ำมันแพงอดเอาเด้อน้องลาปีหน้าแม่นแน่นอน คนงาม รอความหวังเงินค่าดองจากอย่างอ้อย ใจสดใสอย่างเงาง่อยตาวา อายขอร้องปีหน้าคงบ่นาน จำขวัญงานแต่งสองเรา เธออย่างเหงาเศร้าใจจงฟังอายเชื่อเธอซ้ำไว้อย่าเปลี่ยนใจไปเลยนะ ปีนี้ยางอ้อยไรราคารับปากสัญญาเลื่อนปีหน้าก็บอกแฟน อายขอเลื่อนงานแต่งปีหน้าได้ล่ะเด้อปีนี้ค่าปุ๋ยค่ายากระแพง ใจแน่นแน่นโอ้ยแน่นแน่นอย่าสนเล่นจากพี่อายหักน้องอีหลี อีหลีอดเอาเด้อน้องลาอย่ามีสู้ไม่เทนใจแน่นแน่น ไปแน่นแน่นน้องอย่าเล่นหนีไกลยุคอาเซียนของสดใสแต่วันใจ น้ำย่างอ่อย กลัวผิดหวังพลาดรักเพราะอย่างอ้อย เงินอายเหลือน้อยรักสะดุดใจเศร้าหมอ รัฐบาลโปรดได้เหลียวแลมอง พ่อแม่น้องเรียกค่าดองเกินกำลังยานแต่ห่าง ไปแต่ห่างงานดองเลิกยารอเงินเกี่ยวกับบ่มาอายนั่งกอดเข้าโคโมหมดหวังแท้ได้แต่งนา ซอยผมบาง ผมบางทางรัฐจงเห็นใจรัฐมนตรีเกษตรอยู่ใสซอยชาวไห้ลืมตาแก้ปัญหา แน่เด้อทาน กลัวผิดหวังรัฐบาลจงเรียกด้วยบอกไปด้วยตัวผมนี่เศร้าหมอ ช่วยชาวไร่ให้สมดังใจพอ ราคาสิ่งของได้รับความเป็นธรรม ลำบอกยำบอกยำวอนนายกผู้นำผลผลิตตกต่ำท่านผู้นำก็ให้ลำว่าเช้าให้ยำแย่เหลียวแลบางแน่เด้ออย่าให้เกิดงานแต่งผมผิดหวัง อย่าให้เกิดงานแต่งต้องผิดหวังรัฐบาลให้ใส่ใจพัฒนาหมอลำปลดแอกบอนมาให้ซอยพวกกับผม แน่เด้อทานเออ